สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ เอาวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2นะคะ ที่แก้วมาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ฝนก็ยังไม่ตกนะคะ แต่แก้วก็จะลองเข้าไปดูนะคะ ว่ามันจะยังพอมีหลงเหลือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศป่านะคะ สภาพป่า แต่ทุกคน มันแบบเหมือนมีรอยคนแหวกแล้วอะ เนี่ย แบบ เหมือนมีรอยแหวกนะคะ รอยแหวกหานะคะ แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่า จะยังพอมี หลงเหลือ ให้เราเก็บไหมนะคะ เอานั่นไงทุกคน เจอแล้ว นี่ โอ้ย นี่ นี่นะคะ นี่อีก นี่ นะคะ ได้ประมาณ 5-6 ดอก อยู่นั่นไงทุกคน นี่ แต่ดูเหมือนมันจะบานแล้วอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน แต่ยังใช้ได้นะคะ แบบเนี้ย ลวกจิ้มน้ำพริกกะปิ อร่อยนะคะ เสียดายจังมาแบบบานแล้ว มันก็จะเป็นของที่เหลือเก็บนะคะ ที่คนอื่นเขาหลงเหลือหลงตาไว้นะคะ วินั่นไงทุกคน ดอกนี้จะสวยหน่อยนะเมื่อกี้เป็นดอกบานแล้วนะ นี่ ดูค่ะขาวโบ๊ะเลย เพราะว่ามีรอยคนเก็บนะคะทุกคน ก็จะเจอแบบ หลงตานะคะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยดอกสวยด้วย อุ้ยอุ้ย อันนี้ดอกสวยด้วย เนี่ย สามดอก นี่ดอกนี้ดอก นี่ดูดอกนี้ประหลาด นี่ครึ่งดอก นี่ โอ้ยสวยมาก มีอีกไหม เฮ้ยนั่นอีกดอกแต่ว่ามัน แบบบานแล้วอะ ไม่รู้ว่ามันจะยังใช้ได้อยู่ไหม อ๋อได้ โอ้ยนี่อีก แต่ว่าบานแล้ว มีดอกนั้นดอกตูม นี่ <coughs> ตูม แบบนี้ขมน้อย นี่อีก ระหว่างที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็หันไปเห็น นู่นใครเห็นแล้วบ้าง นู่น นี่ไง ดอกบานละ แต่ยังใช้ได้นะ แบบเนี้ย อุ้ยนั่น โอ้ย สวยด้วยสวยด้วยทุกคน นี่ โอ้ย สาม สวย เกิดอย่างทนุถนอม <laughs> ไม่สวยมาก นี่ วินั่นไงทุกคน นี่ โอ้ยแต่ว่ามันดูจะบานแล้วอ่ะจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ยังได้อยู่ ยัง ถึงจะแบบบานแล้วนะแต่ก็ยังใช้ได้นะ ก็ยัง แบบนี้แหละอร่อย ขาผอมนะแบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่ แต่อร่อยนะแบบนี้ นี่อีกดอก ดอกนี้จะตูมหน่อย มีอีกไหมเนาะ ทุกคนมันมี รอยคนเขี่ยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะเพราะว่ามาป่านี้นะคะ มีรอยคนแหวกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็เลยแบบเดินซะเหนื่อยเลยแต่ก็ได้มาไม่เยอะนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะประมาณกดอยู่ก้นถังสีนะคะประมาณ20กว่าดอกได้นะคะ คือน้อยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ คือพี่หนูเองก็ไม่ค่อยได้นะคะได้ไม่เท่าไหร่เองนะคะ ก็ เหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวแก้วคงจะต้องกลับบ้านนะคะก็สำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ